ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมชายอ่านนะฮะและอยู่กับ ยู บี จี อีกแล้วนะผมเพราะว่า มันไม่ได้จริงๆนะผมถ้า <coughs> ไม่ทำเนี่ยเพราะว่าอัปเดตนี้เนี่ย ไม่เป็นอัปเดตเซิร์ฟเวอร์คนดู อัปเดตที่ผมรอคอยมานานนะเออ มา เฮ้ยก่อเล่นหน่อยโอ้ย ไม่ได้วะผมก็จะใช้เป็นหมัด ทริกเตอร์นะผมเพราะว่าหมัดนี้เนี่ยหลบไวใช่ไหมล่ะเออ มันก็เอามาทดสอบได้นะครับผม ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะ เร็วไวอะไรขนาดไหนนะครับผม รอสักครู่ เล่นด้วยเล่นด้วย มาครับ หลังจากที่บ่นไปนานนะผมแล้วก็ถึงขั้นเลิกเล่นเนี่ย มันก็อัปเดตมาสักทีนะเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันหลอกว่ามันหลอกว่า เออเนี่ยมันไวมันไวขึ้นจริงนะผม แต่ว่าเพิ่งเข้าเกมมันก็อย่างนี้แหละแอนิเมชันมันก็ยังไม่โหลดนะผม โอ้ย มี lag บ้างปะปายนะผมแต่ก็ให้อภัยกันได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่เช้าเลยเหรอ เจอตึงแต่เช้าเลย อืม โอ้ยน่าจะน่าจะแจ๊ะแถม โอ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ลังเลครับผม อุ้ย ขอสมาธินิดนึงนะครับผม อะไรมีแหลกบ้างป่าปลายผมอันนี้ผมไม่รู้นะ ดูมันต่อยดิ <laughs> คนดูดูมันต่อยดิ แม่งแบบ พอ พอผมเข้าใกล้ปุ๊บแม่งต่อยเลยอะ เกินอะ จะแดดข้างแม่งก็แดดไม่ได้เออ มันเอาผมติดมุมอะ เดี๋ยวเล่นให้ดูสักสองตาแล้วกันนะผมเพราะว่า เออ ไม่ใช่ขี้เกียจนะ คือแบบ เพิ่งตื่น แล้วมาเล่นเลยมันก็ไม่ได้นะ <laughs> ก็จะมีแบบ โอ้ยสุดสุดปอกเลยเว้ย สุดปอกเลยเว้ยสุดปอกเลยเว้ยไอ้หนูเออหลบนี่ไม่ได้วะ รอจังหวะนี้มันนาน เรียบร้อยไง ขอหักเลือดไปก่อน ถ้าเล่นขัดใจใครก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่า ไม่ได้เล่นนานแล้ว คือเล่นได้ก็บุญอะ โอเคหักเลือดหักเลือดไปแล้วไง จังหวะนี้ โอเคต่อยได้ครับผม ทำไมมันแหลกวะ เออลองมาเล่นกันได้นะผมใครที่แบบพี่มึงโม้ว่ะมันไม่ได้ ลื่นอะไรขนาดนั้นหรอกก็ ลองดูแล้วกันนะผมคิดว่าถ้าผมตอแหลลองมาเล่นกันดูนะครับผม <laughs> อะไร ติงตองเลยนะติงตองเลยนะโดนกวนตีไปทีติงตองเลยนะ สมองอะ สมองกลับแล้วเหรอ ลังเลอย่างงี้ไง นิ้วผมแม่งไม่ไหวพอว่ะคนดู นิ้วผมแม่ง slow life อย่าหวั่นครับอย่าหวั่นเราอย่าหวั่นครับเรายังเรายังได้เปรียบอยู่ กูจะเสียเปรียบแล้วอีกห้าจิกไม่ไม่แดดออกให้กูสักที เรื่อง control analog เนี่ย ผม drop ลงเยอะเลยวะ ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมแบบ control ดีกว่านี้ ขอให้ไม่แตก ไม่แตกมึงก็ต้องแตก เอ้ย จังหวะมันได้เฉยไม่มีอะไร เออผมได้พูดไปยังว่าเออ อัปเดตนี้มีสองสองโค้ดนะครับผม ต่อยไปมันๆโอเคเรียบร้อยครับผม เด้ง แตก บางคนอาจจะเห็นว่าแบบเอ้ยไม่ได้ดีขนาดนั้นนะพี่มันก็ยังแบบ เชื่อผมเถอะผมผมถึงขั้นเอ่ยปากบอกว่าเออ แม่งดีขนาดนี้นะผม ก็เชื่อเชื่อกันหน่อยนะอืม ไม่ใช่ว่าจะแบบ <laughs> เฮ้ยพี่โมโม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้องไม่ได้ เชื่อพี่ เชื่อพี่แล้วจะเจริญ นะดูดิ อัปเดตมาดีขนาดนี้ สไตล์ที่กูล็อกมันจะมาหรือเปล่าไง ดูอีกครั้งนะครับ ล็อกโกดได้ เหี่ยว โอเค ล็อกโกดได้ฮอก จะรั่ว ตามนั้น นะครับผม มา เกมท้าย สี่โอ้ยทุกทุกครั้งเลยนะ พอกูแบบ เริ่มปุ๊บ ต้องมีเฮียอะไรแจ้งเตือนนี้อ่ะโอ้โหเอาวะเอาวะตึงตึง ไม่ตึงกับกูแลกอยู่ ต่อยไม่ไม่โดนนี่ ตอนตอนที่ผมเล่นนี่คือแบบ ผมเจอฮอกฮอกหมัดอย่างยืดอ่ะเออเข้าใจปะฮอกหมัดอย่างยืดอ่ะ พอหมัดธรรมดามึงหลบไม่ได้พอเป็น หมัดหนักมึงหลบได้นี่คืออะไร โดน โอ้ยโอ้ยฝีมือยังดีเว้ย ฮะ เกลียดการหลบของแม่งเนี่ยแหละ โดน โดนกูโดนกู อื้อ แดดลงมาก่อน เบะเบะเบะ เบะโอ้โห คือถ้าถ้าถ้าผมมองเนี่ยคือผมมองไม่รู้เรื่องแต่ถ้าคนดูเห็นในคลิปเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ อ๋อเชี่ยเอ้ยแม่งต่อหมัดไม่ได้อ่ะ หลบ มันต่อยกวนตีนด้วยนะไอตัวนี้ เฮ้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็นว่าแม่งต่อยมันไม่ขึ้นตัวแดง อันนั้นนั่นแน่ไปทางไปทางเก่งเหรอไอสัตว์ไปทางเก่งไปทางเก่งไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไปทางเก่งฮะ โอ้โหไอเหี้ยอะไรแม่งหลบ หลบเหี้ยอะไรเนี้ย โอ้โหไอหำ เกินไปแล้ว หลบอะไร โดนเลยใช่ไหมนะ ผมจะไม่กด เอ็ม สอง นะผมว่ามันหลบได้ อะไรอะไรจะมาจ่วยอย่างงี้อืมอืมอืมมันต้องสั่งสอนต้องสั่งสอน เบ เบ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 ไอตัวนี้มึงยังไงวะยังไงวะ ต่อยเร็วกว่าเว้ยต่อยเร็วกว่าเว้ยอ้าฮ่าฮ่า ปิด damage เจอหลักสูตร ชายอัดเข้าไป ใครเล่นกับผมบ่อยๆก็จะรู้นะครับผมว่า ชอบเล่น step นี้ เกียนดิ ครับ เฮือกสุดท้ายอ่ะ ยานเหงื่อสุดท้ายอะไรมึงรีบรีบหลบเหรอมึงรีบหลบเหรอ หลบหลัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแชทเด้งแชทเด้งไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเลยหำ เกินไปแล้วอ่ะ เหี้ยแชทกีฬาสีเด้งกูจะรู้อ่ะ โอ้โหแม่งมีหลอกไอ้ตัวนี้มันหลอกหรือมันแลก เอาแค่นั้นก่อน ไอสัตว์ถ้ามึงบีบกูงี้นะมึงเข้ามามามึงเข้ามามึงเข้ามาเลยโอ้โหเกินหลบ เอ้าอะไรอะ วงการเกมแม่งดีเกินวะ นี่นี่เราดูดังด้วยไอตัวนี้หลบได้ จบเลยจบเลยเหี้ยความความเก่งความเทพมึงอะ เฮ้ย มันแดดยังไงวะนะ <laughs> มันแดดอะไรของมันวะ งงอะใครใครที่มันเล่นมันเต่าเก่งๆอะมันแดดอย่างนี้บ่อยมากเลยอะคืออะไร มันก็มันก็แดดธรรมดาปะเฮีย กูงงเอ้า นิ้วกูห่างอะนะหลอกทีมึงเออเลยเหรอ อือโอ้ย อันนั้นอันเมื่อกี้เป็นที่เกมนะครับผม <laughs> ใครเล่นฮอกบ่อยๆก็จะเข้าใจกัน เอ้าเอาแหลกแหลกแหลก แหลกอะไรแหลกอะไรเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันแหลกอะไรวะ งงเลย มันจะลบก่อนทีหนึ่งโอเค กู ใกล้จบแล้วกูเพิ่งมาอ่าน อะไร ตายดิน้องน้องนี่ เฮ้เออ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  โอเค โอเคครับผมจบคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมแล้วก็ ใครที่คิดว่าเฮ้ยพี่มึงนี่มันตลกตอแหลไปเรื่อยว่ะมันไม่ได้ปรับหรอกเซิร์ฟวงเซิร์ฟเวอร์ก็ลองมาเล่นกันได้นะครับผมก็ คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับผม แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วครับผมโอเคบ๊ายบายจ้า